ธรรมชาดกแผ่นที่เก้าลำดับที่แปด โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีชื่อเรื่องว่า นกกระยางไม่ได้สร้างบุญ
อ้าวเงียบนะลูกหลานนะทีนี้นะใครอยากจะคุยกันลงไปคุยข้างล่าง อยู่ที่ศาลาเนี่ยต้องเงียบ ต้องฟังหลวงพ่อพูดที่นี่ พอพวกเราไปคุยกันที่อื่นคุยกันที่ไหนก็ได้ แต่มาที่ศาลาเนี่ยต้องมาฟัง มาฟังที่หลวงพ่อจะพูดอะไรให้ฟัง แต่พวกเราอยากจะคุยกันนู่นเราไปคุยข้างล่างนะ ตรงนี้เป็นตรงฟังนะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ยี่สิบสามเป็นวันอธิษฐานพรรษาของพระสงฆ์ทุกวัด ที่จะจำพรรษา นี่แหละ ถึงยังไงก็ขอให้พวกเราคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่เหล่า ในพรรษาที่จะถึงนี้ พวกเราควรจะมีสัจจะ ความจริงจังและจริงใจภายในใจ ข้าพเจ้าจะทำอะไร ในพรรษาที่จะถึงนี้สามเดือนนี้ ถ้าหากว่า เราจะทำทั้งปี เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเอาเถอะสามเดือน เป็นตายร้ายดีอย่างไรก็สามเดือน ข้าพเจ้าจะงดบุหรี่ โดยเด็ดขาดเพราะข้าพเจ้างดยากเหลือเกินเอาเลยสิตายเป็นตาย ข้าพเจ้าจะงดสุรา เพราะว่าสุราเนี่ยข้าพเจ้าเห็นใครมันก็ ชวนเขากินไปตามเขา แต่ทำให้ตัวเองก็ไม่สบายใจบางครั้งก็สามีภรรยาลูกหลานญาติพี่น้องผู้อยู่ใกล้ เห็นเราก็ไม่สบายใจเอาเถอะในสามเดือนเนี่ยข้าพเจ้าจะงด โดยเด็ดขาด ข้าพเจ้าจะงดเล่นการพนันตั้งแต่หวยเบอร์นั่นแหละ มันจะรวยมันก็รวยมาพอแรงแล้วล่ะ การพนงการพนันทุกอย่างข้าพเจ้าจะงดเลยสิสามเดือนเนี่ย และข้าพเจ้าจะ ไหว้พระทุกวัน ในสามเดือนไม่ให้ขาด ตื่นเช้ามาก็อรหังสวาคาโตสุปฏิปันโนนโมตัสสะ พุทธังธัมมังข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชนพุทธบริษัท แต่ยังไม่เคยทำจริงจังเลย ครับเอาเถอะสามเดือนข้าพเจ้าจะไหว้พระทุกวัน ตื่นนอนมาตอนเช้าทุกวันก่อนนอนทุกวัน อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง จากนั้นข้าพเจ้าจะไปวัด ทุกวันพระ วันพระทุกวัน จะรักษาศีลห้าทุกวันพระ หรือรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ หรือจะใส่บาตรทุกวัน เพราะข้าพเจ้าเป็นพุทธศาสนิกชน ควรจะบำรุงพระพุทธศาสนา ส่วนหนึ่ง ควรจะใส่บาตร พระผ่านหน้าบ้านเราก็ใส่บาตรทุกวัน อันนี้ก็เป็นคุณงามความดีส่วนหนึ่งเพราะการทำทาน ในหลักของพุทธศาสนาอานิสงส์แห่งการทำทาน เป็นผู้ไม่อดอยาก แต่บางคนก็บอกโอ้ ไม่รู้ว่าพระยังไง เห็นไหมเดี๋ยวนี้กำลังดังอยู่ ถ้าไม่รู้เณรคำ ไม่รู้ว่า พระญี่ปุ่น ดังไประเบิดเถิดเทิงในประเทศไทย จะให้เขานับถือเลื่อมใสได้ยังไง สิ่งเหล่านี้พวกเราก็ต้องรู้จักแยกแยะเหมือนกันนะ คนดีคนชั่วพระดีพระชั่วข้าราชดีข้าราชการดีข้าราชการชั่ว นักหนังสือพิมพ์ดีนักหนังสือพิมพ์ชั่วนักข่าวดีนักข่าวชั่ว ดาราดีดาราชั่วพระดีพระชั่วมันมีหมดทุกวงการนั่นแหละ เราจะไปปักปั๊มกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันไม่ถูก ถ้าหากว่าเราปักปั๊มไปแต่แปลว่าเราเห็นแก่ตัว ไม่มองดูตัวเองหลวงพ่อเองไม่ได้มองคนอื่นนะ ถึงจะพูดไปหลวงพ่อก็ยอมรับอยู่ว่า พระที่ ปฏิบัติตนไม่ดีมีในพุทธศาสนาไม่ใช่แต่มีแต่ในครั้งนี้ ในครั้งพระพุทธเจ้าก็มี ในครั้งพระพุทธเจ้าต้นศาสนาต้นศาสนาที่วางเอาไว้ ขนาดพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาแท้ๆยังมีคนอยากจะฆ่าพระพุทธเจ้าอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าแทน เออ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีในพระไตรปิฎกคือพระเทวทัต และก็มีมากกว่านั้นอีกถ้าเราได้ศึกษาในพระไตรปิฎก เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้ เราจะไปมองแบบแคบๆเราต้องมองกว้างๆไม่ว่ายุคใดสมัยใดคนดีคนชั่วพระดีพระชั่ว ข้าราชการดีข้าราชการชั่วตำรวจทหารพิพากษาอัยการ พ่อค้าประชาชน ทุกหมู่เหล่า มีดีมีชั่วด้วยกันทั้งหมด ใช่ไหม ที่หลวงพ่อถามว่าถามพวกเราถามหัวใจตัวเองนะไม่ต้องถามใคร ถามใจตัวเองใช่ไหม ถ้าเราไม่โง่จนเกินไปเราก็ต้องตอบได้ว่าใช่ ทุกวงการมีดีมีชั่วด้วยกันเพราะนั้นเราต้องรู้จักเลือก เลือกคบ พระพุทธเจ้าท่านว่ากัลยาณมิตร กัลยาณมิตรคือมิตรที่ดี ปาปมิตรแปลว่ามิตรที่ชั่วเราต้องเลือกคบเราจะเลือกคบปาปมิตรหรือกัลยาณมิตร ถ้าเราเลือกคบกัลยาณมิตรเราก็ต้องเลือกว่า คนคนนี้เป็นคนดีอย่างไร พระองค์นี้เป็นดีอย่างไร เออที่เราเลือกแล้ว จนสุดความสามารถของเราท่านอยู่ในหลักพระธรรมวินัยไหม เออที่ท่านปฏิบัติมาเนี่ยเอาเปรียบเทียบดูสิเราได้ศึกษาในหลักพระธรรมวินัย มันอยู่ในหลักพระธรรมวินัยไหมท่านปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยไหม ถ้าหากว่าเราดูแล้วอยู่ในหลักพระธรรมวินัยเออไม่ ออกนอกลู่นอกทาง เราก็ยอมรับได้ สุดความสามารถและสุดวิสัยของเรา ที่เราได้คัดเลือกแล้ว ว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ถ้าว่ามันยังทะเลถลายยังออกนอกลู่นอกทางสุดวิสัยของเราอันนั้นก็ถือว่ากรรมของเราวะ ตาของเราไม่ถึง ทั้งที่เราก็คิดว่าท่านเป็นคนดีพระดีแต่บัดนี้ ท่านเป็นอย่างนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไง อันนี้ก็คือ เราต้อง เลือก ปาปมิตรและกัลยาณมิตร อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละอันนี้ก็หลวงพ่อฝากไว้ ไม่ใช่ให้พวกเราเลือกหลวงพ่ออินไม่ใช่อย่างนั้นนะ ให้พวกเรา มีหูมีตามีใจ เลือกคบเลือกทำบุญ การเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ การเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ ไม่ใช่ว่า เรามีข้าวปลูก มีข้าวปลูกในมือแล้ว เห็นป่าก็หว่านเข้าไปในป่า หว่านเข้าป่าหญ้าคา ป่าหญ้าป่าพงที่ไหนก็หว่านไปเรื่อย เออเฮ้ยหว่านที่ไหนก็อย่างเก่าแล้วล่ะ มันออกงอกเงยอย่างเก่านะข้าว ถ้ามันตกในดินมันจะไปไหนวะ ทดลองดูซิว่าเราหว่านอย่างนั้นกับคนที่ทำแปลงนาให้ดีๆดูน้ำให้ดีๆน้ำน้ำพอเหมาะ แล้วก็หว่านพืชลงไปแล้วก็ใส่ปุ๋ยเข้าไป อันไหนดีกว่ากัน ถ้าเราไม่โง่มากเราก็คงจะแยกออกว่าเออเนื้อนาที่ดี ก็คงจะได้ผลดีถ้าเราหว่านเข้าป่าดงพงไพรหญ้าแฝกหญ้าคา คงจะไม่ได้ผลเมล็ดพืชของเรา สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้คิดอีกเหมือนกันเพราะนั้นขอให้พวกเราพุทธศาสนิกชนต้องใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความรอบคอบ ในการสั่งสมคุณงามความดีในการสั่งสมบุญกุศล จะเชื่อสิ่งไหนก็ต้องคิดให้ดี การกรองให้ดีก่อนที่จะเชื่อ ไม่ใช่ว่า ต้นป่วยออกกลางลำก่อนนู่น เอาดอกไม้ธูปเทียนแห่กันไป แห่หมาออกสี่ขาหกขากันแห่กันไปไปกราบไปไหว้ มันหมาพิการมันเกิดมามันใช้กรรมของมันนะมันพิการจนพอแรงแล้วเรายังไปให้ความสำคัญอยู่ นี่แหละบางทีเราได้ยิน พุทธศาสนิกชนหรือว่าชาวพุทธของเราเนี่ยขาดการ ใช้ปัญญา ขาดความรอบคอบ สิ่งเหล่านี้อยากจะฝากไว้กับคณะศรัทธาญาติโยม ทุกหมู่ทุกเหล่า ทั่วโลกทั่วประเทศ หรือว่าได้ยินคำ ที่หลวงพ่อพูดออกไปนี่ให้พวกเรานำไปคิด นำไปพิจารณากันกรองไตรตรองเหตุและผล ว่ามันเป็นอย่างจริงไหมที่เป็นลักษณะอย่างนี้ นั่นแหละอันนี้เราก็ การทำบุญของเราก็อย่างที่ว่านะ พระพุทธศาสนา ถ้าหากว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากพุทธบริษัทสี่ พระพุทธศาสนาจะอยู่ได้อย่างไรอันนี้เพราะนั้นจึงว่าการทำบุญ การทำบุญสักตักบาตรพระสงฆ์ที่ผ่านหน้าบ้านของเราในพรรษานี้ ถ้าว่าพวกเรามีกิจธุระภาระมาก ไม่สามารถที่จะใส่ตักบาตรได้ทำบุญได้เอาเถอะ อย่างพวกเรา อยู่จังหวัด เชียงใหม่ ลำพูนลำปางที่ไหน ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ในวัดนั้น ที่รักเคารพนับถือ เอาเถอะข้าพเจ้าจะถึงจะไม่ได้ทำบุญข้าพเจ้าจะ ตักบาตร ต่อพระสงฆ์หรือว่าวัด วัดนั้นหรือวัดเจดีย์หลวงอย่างนี้เป็นต้นนะพอหลวงพ่อไม่รู้จักวัดมากนะ อย่างที่วัดอุดรก็วัดโพธิสมพรหรือวัดหลวงตาอย่างนี้ ที่เราเคารพนับถือ จากนั้นเราเออเอาวันนี้เราจะใส่ บาตร วัดหลวงตามหาบัวเนี่ย กล้วย หอมหนึ่งใบราคาเท่าไหร่ นมหนึ่งกล่องราคาเท่าไหร่ ขนมปังราคาเท่าไหร่ ก๋วยเตี๋ยวถ้วยชามละเท่าไหร่ เราก็ใส่ลงไปเราจะใส่กี่ กี่องค์สี่องค์ครบสงฆ์ใช่ไหม หรือองค์เดียวนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ จากนั้นเราก็ได้ทำบุญ เมื่อเสร็จแล้วเราก็นำปัจจัยไปถวาย ไปถวายบำรุงวัดของท่าน นี่แหละเป็นการทำบุญเหมือนกันอันนี้คือการทำบุญที่หลวงพ่อบอกกล่าวนี่นะเป็นการแนะหรือบอกกล่าว การทำบุญ ถ้าเมื่อเราไม่ได้ทำบุญเราก็หยุดเลยอันนั้นก็ไม่ไม่น่าจะถูก การสร้างบุญสร้างกุศลจุดนี้ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนาะ ท่านบอกว่ามันเป็นหนทาง ถ้าว่าไม่มีการสร้างบุญเลยอานิสงส์ทานไม่มีคนเกิดภพใดชาติใดนะ เออนั่นแหละตกทุกข์ได้ยากเพราะเหตุไรเพราะอานิสงส์ทานไม่มี อย่างที่นกตัวนี้มันร้องอยู่ที่ลงมันร้องอยู่ที่นี่นะแจ๊ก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  พระพุทธองค์ สมัยหนึ่งนะท่านได้สร้างบารมีเป็นมัคคมานพ เป็นมัคคมานพ ท่านเป็นคนชาวบ้านนอก พอเห็นแล้วคนทั้งหลาย ชอบที่สะอาด ชอบที่ราบรื่น มัคคมานพก็ไป เกี่ยไปกวาด จะมีมหรสพหรือว่ามีอะไร มีงานที่ไหน มัคคมานพก็ไปกวาดคนก็ไปลุมยืน แล้วก็ไปนั่งตรงที่มันสะอาด มัคคมานพคนนี่ชอบสะอาดว่ะคนนี่ชอบ เออ ที่สะดวกสบาย จากนั้นมันมัคคมานพก็เลย ไปสร้าง ไปปัดกวาดแล้วก็ทำเป็นม้านั่งหรือว่าทำเป็นอะไรให้คน ได้พักพาอาศัย ผลที่สุดก็คนก็ชอบ ผลที่สุดมัคคมานพก็ทำถนน หนทาง สร้างศาลา สร้างที่พักสร้างสระน้ำให้คนได้ไปพึ่งพาอาศัย ผลที่สุดก็สร้างศาลาใหญ่ ในหมู่บ้าน ก็มีช้างตัวหนึ่ง ทั้งหมดมีอยู่สามสิบ สามสิบสามคน ที่เป็นบริวาร และก็มีช้างตัวหนึ่ง ที่ พระเจ้าแผ่นดินให้มา มัคคมานพเนี่ยก็พยายามทำให้ดีที่สุด ให้คนได้รับความสะดวกสบาย สรุปแล้วก็คือช่วยสาธารณประโยชน์ และก็สร้างศาลาขึ้นมา แต่ว่า มัคคมานพนี่มีเมียสามคนนะ คนสมัยนั้นก็คงจะมีแต่งงานมีเมีย สามคนนางสุนันทานางสุธรรมานางสุชาดาเนี่ย อ่า ทีนี้ก็ แต่มัคคมานพเนี่ยบอกว่าผู้หญิงไม่ต้องเข้ามาใกล้ มันเรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวาย เอาแต่คนนั่นแหละมาทำงาน มัคคมานพแต่นาง สุธรรมมาเนี่ยเขาโอ้ ถ้าหากว่า ไม่ได้มีส่วนร่วมเลยก็คงจะไม่ได้บุญนะ คนเราเนี่ยมันต้องมีส่วนร่วมนะ ที่จะสร้างศาลา นางก็เลยทำเป็นช่อฟ้าขึ้นมา ขึ้นมาแล้วไปเสนอไปเสนอให้ นายช่างเขานายช่างเขาเห็นโอ้สวยงามเขาก็เลยใส่เข้าไปเนี่ยว่าศาลา ชื่อศาลาสุธรรมมา นางสุนันทาเนี่ยทำสวน ทำสวนถวาย แต่นางสุชาดาเนี่ย เอ้ยสามีของฉันทำยังไงฉันก็ต้องได้รับอย่างนั้นละ เพราะว่า ฉันก็เป็น แม่บ้านดูแลครอบครัว พ่อบ้านทำยังไงฉันก็ได้รับอย่างนั้น แต่เด็กก็มีแต่ แต่งตัวทั้งวี่ทั้งวัน ไม่ได้สนใจ แต่นี้พอ เออพอตายเลย มัคคมานพเนี่ยตายแล้วไปสู่สวรรค์นะคนที่จิตใจกว้างขวางเนี่ย ไปสู่สวรรค์ แต่นางสุธรรมมาเนี่ยตายแล้วไป เป็นนางเทวดา ไปเกิดกับนู่นล่ะ ชั้นสวรรค์เหมือนกัน นางสุนันทา ตายแล้วก็นู่นขึ้นไปสู่สวรรค์อานิสงส์แห่งการทำทาน นางสุธรรมามีช่อฟ้าสวยงาม นางสุนันทาเนี่ยมีสวน สวยงาม แต่นางสุชาดาเนี่ยพอตายไปแล้ว ไม่มีอานิสงส์ไม่มีบุญเพราะไม่ได้ทำเอาไว้ พอตายเสร็จแล้วไปเกิดเป็นนกกระยางอยู่ในหนองน้ำนะ อยู่ใน กลางป่านะ นกกระยางขาวนะ เออพอตายเสร็จแล้วพระอินทร์ก็ขึ้นไปอยู่สวรรค์นางมัคคมานพเนี่ยผู้จิตใจกว้างขวาง ช่วยเหลือชุมชนสังคม ช่วยเหลือชุมชนสังคมผู้นั้นจะไปสู่สวรรค์ เป็นพระอินทร์ แต่นี้นะพระอินทร์ก็ขึ้นไปเอสุธรรมาก็ขึ้นมาแล้วสุชาดาก็ขึ้นมาแล้ว บริวาร ของมัคคะมานพขึ้นมาแล้วช้างที่ทำงานด้วยก็เกิดเป็นช้างสามเสียนขึ้นมา พระอินทร์ก็เห็นแล้วเออครบ แต่มองไปมองมานางขาดนางสุชาดาเนี่ย นางสุชาดาไปไหนมา พระอินทร์ก็มองทิพจักษุดู ไปเห็นนกกระยาง ไปอยู่ในกลาง โคกกลางแพะนั่นนะอยู่ในกลางดงนั่นนะที่เป็นหนองน้ำแห้งๆนกกระยางก็หากินตะกแตนหากินนั่นอยู่นั่น มองดูโอ้ตายนางสุชาดาเนี่ย ไม่ได้ขึ้นมาเพราะไม่ได้สร้างคุณงามความดีไม่ได้สร้างบุญ และไปอยู่ไปเกิดอย่างนั้น ขึ้นมาเพราะอานิสงส์การสร้างคุณงามความดีไม่มี พระอินทร์ก็เลยลงไปก็ไปบอก กับนางนกกระยางส่งภาษานกกระยางนกกระยางก็รับรู้รับทราบจะทำยังไงได้ เออดิฉัน เออไม่ได้ทำ ก็คิดว่า สามีทำแล้วก็จะได้บุญด้วย พระอินทร์เอาปะขึ้นไปดู สวรรค์ พระอินทร์ก็เลยเอานกกระยางตอนนั้นขึ้นไปบนสวรรค์ พอขึ้นไปดูบนสวรรค์แล้วนางสุธรรมมานางสุนันทาเห็นเนี่ยก็ เออคล้ายๆว่าไม่มองเต็มตาเนี่ยไงเหลือบตาใส่เพราะว่า สามี เออสมัยนั้นก็โกรธกันเกลียดกันพอแรงใช่ไหม เออ ก็ลักษณะสมน้ำหน้าเออทำไม ไม่สร้างคุณงามความดีมีแต่ตกแต่ง ดูแลร่างกายให้สวยงามแข่งหมูอยู่ตลอด นี่แหละอานิสงส์แห่งการไม่สร้างบุญสร้างกุศลก็คงจะลักษณะอย่างนั้นนะ นางสุชาดา เป็นถึงจะเป็นนกก็จริงอยู่แต่ว่าใจมันใหญ่เนี่ยรู้รับรู้รับทราบหมดทุกอย่าง นางสุชาดาเลยก็ บอกกับพระอินทร์ว่าโอ้ ดิฉันไม่อยากจะอยู่สวรรค์ขอลงไปอยู่ที่เก่าเถอะ เป็นนกกระยางยังยังสบายใจกว่า ที่จะมาอยู่บนสวรรค์ ที่เห็น เออทุกคู่ทุกคนมองไม่เต็มสายตาไม่เต็มตาเราก็มองดูเราเราก็อายอีกเออเพราะเราเป็นนกกระยางนะ พระอินทร์ก็เออเอาไป พระอินทร์ก็เลยเอาลงมาเอามาไว้ที่เก่า มาไว้ที่เก่าก็บอกเออ นกนางนกกระยางเนอะสุชาดาเนอะ ให้รักษาศีลห้านะ เออ ให้รักษาศีลห้าให้เคร่งครัดนะแล้วก็ตั้งความปรารถนาไว้ว่า อานิสงส์ศีลห้าของข้าพเจ้าขอให้ไปเกิดบนสวรรค์ด้วยเถิดคิดอย่างนั้นนะ เออให้ตั้งจิตตั้งใจอย่างนั้นนะเดี๋ยวจะได้ไปสู่สวรรค์ พระอินทร์สั่ง จากนั้นก็เลยไปปล่อยไว้ นกกระยางไว้กลางป่าที่เป็นหนองน้ำแห้ง นกกระยางตอนนั้นก็ พอได้รับคำสั่งจากพระอินทร์บอกแล้วก็ รักษาศีลห้าเลย เห็นตะกะตงตะกะแตนก็ไม่กล้ากินไม่กินเพราะว่า กลัวจะขาดศีล ถ้ากินก็กินที่ตัวที่มันตายแล้วนะ พวกกบพวกเขียด น้อยพวกตะกะแตนจะมันก็ไม่ตายทุกวี่ทุกวัน จากนั้นนางนก กระยางตัวนี้ก็เลยอยู่ไม่นานมันก็เลยตาย พอตายก็อานิสงส์ศีล ที่นกกระยางตอนนั้นรักษาศีล แบบอุกฤษ อุทิศศีล รักศีลยิ่งกว่าชีวิตนะ อานิสงส์ศีลของนกกระยางท่านนั้นนะพอตายปั๊บ วิญญาณก็เลยขึ้นไปอยู่สวรรค์ เอออยู่สวรรค์พร้อมหน้าพร้อมตากันนี่แหละ สรุปแล้วก็คือ นิทานในเรื่องนี้พระพุทธองค์ปรารภอยู่ที่กรุงสาวัตถีนะมาในพระไตรปิฎกนะที่หลวงพ่อพูดให้ฟังเนี่ย ไม่ใช่นิทานปลำปลานิทานมาในพระไตรปิฎก ก็สรุปแล้วก็คือ เหมือนคนอื่นสร้างบุญ เราจะได้ด้วยอย่างนั้นใช่ไหมใช่ได้แต่เราต้องอนุโมทนาแบบเข้มงวดกวดขัน ไม่ใช่ว่าปล่อยปละแล้วเลยเห็นคนอื่นทำแล้วก็เออเอาทำทำก็ทำไปเผลอๆยังขัดเคืองเขาอีก อานิสงส์จะ ไม่เต็มที่ไม่เต็มเปี่ยม อย่างเหมือนกับนางสุชาดานั่นนะ ถึงมัคคะมานพจะทำ สร้างบุญสร้างกุศลจนได้เป็นพระอินทร์แต่ตัวเองไม่ได้สร้าง ก็กลับกลายเป็นนกกระยาง ไปอย่างนั้นไปได้ เพราะนั้นการสร้างบุญสร้างกุศลใครทำใครได้ ใครกินใครอิ่ม ใครออกกำลังกายคนนั้นก็ได้กำลัง นี่แหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ ถึงยังไงอย่าตั้งอยู่ในความประมาท เราเกิดมาได้พบพระพุทธศาสนา ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงใครจะชั่วยังไงข้าพเจ้าจะไม่ชั่ว ถึงใครจะเป็นยังไงข้าพเจ้าจะคิดดีทำดีพูดดีเท่านั้น ถึงจะเขาจะได้ยินเสียงระเบิดเถิดเทิงทั่วโลกทั่วประเทศ เเรื่องพระเรื่องใครก็ตาม ข้าพเจ้า ก็เชื่อว่าคนมันมีหลายระดับ คนทำชั่วก็มีคนทำดีก็มี เอาเถอะข้าพเจ้าจะไม่ทำชั่วข้าพเจ้าจะทำดี นี่แหละสรุปแล้วก็คือ ดีกับชั่วมันอยู่กับตัวของเราทุกๆคน ไม่ใช่เราทำเผื่อกันนะ พ่อแม่ทำก็ใช่ทำบุญเออ อนุโมทนาสาธุเนอะคุณพ่อคุณแม่เนอะปู่ย่าตายาย ลูกหลานเนอะ อันนี้ได้ทำบุญแล้วเขาอนุโมทนา เขาก็ได้ได้บุญจากเรา แต่จะให้เหมือนคนทำนั้นไม่เหมือน เหมือนกับเราไปทำงานเขาให้รางวัลเรา เราได้เงินเดือนเท่าไหร่วันละเท่าไหร่ เรามาแล้วก็แบ่งให้เราจะแบ่งให้เขายังไงแต่ตามไม่จริงการแบ่งเราก็เอายินดีให้ทั้งหมดนั่นแหละ แต่เขาจะเอาทั้งหมดได้เหรอเพราะว่าเขาไม่ได้ทำ เขาก็ได้อนุโมทนาก็ได้มีส่วนในการ สั่งสมคุณงามความดีกับเราไปบ้าง นี่แหละสิ่งเหล่านี้ก็ฝากไว้กับพวกเราคณะสัตยาญาติโยมทุกหมู่เหล่าพวกเราได้มาคราวนี้ก็มาเพื่อจะบวช พระไว้ในพระพุทธศาสนา พระทั้งสิบสามองค์ ถ้าว่าพวกท่านเหล่านี้นะ ทั้งสิบสามองค์นะ ท่านมาปฏิบัติท่านภาวนาจิตใจของท่านได้รับความสงบ พวกเราก็ได้อานิสงส์มากในระดับหนึ่ง แต่ท่านได้เป็นพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอรหันต์ ถ้าว่าท่านเหล่านี้ได้เป็นพระอรหันต์นะ เออ พวกเรานี่ยิ่งกว่าถูกหวยแจ็คพอตว่างั้นเถอะเออทวีคูณเท่าไหร่เพราะอานิสงส์แห่งการ ได้มาบวชพระในไว้ในพระพุทธศาสนาเพราะนั้นอานิสงส์มากนะคณะสัตยาญาติโยม พวกเราได้ฝากฝังลูกหลานไว้ในพุทธศาสนาเป็นทายาทของพวกเรา เอาต่อนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะ